โควิดวันนี้ ไทยพบผู้ติดเชื้อเพิ่ม 6,488 ราย เสียชีวิตอีก 55 ราย สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ในประเทศไทยวันนี้ พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม 6,488 ราย ผู้ป่วยสะสม 2,107,903 ราย รวมยอดติดเชื้อสะสม 4,331,338 ราย เสียชีวิต 55 ราย เสียชีวิตสะสม 29,143 ราย หายป่วยกลับบ้าน 12,755 ราย ผู้ป่วยกำลังรักษาตัว 84,957 ราย